ปีนี้ผลประกอบการของเราดีมากเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พวกคุณทุกคน ปีนี้ผมจะให้วันหยุดเพิ่มครับ
พี่ฟูมได้วันหยุดเพิ่ม
อุ้ย
ไม่ไม่เอากันตีไหนเหมาะจองเลยจอง พอละพอละ
เสาะก่อนเสาะก่อนลองหาก่อนมาพอจะกันนี่มา หอดอีเฮาไปพูลวิลล่าบอพอลองพิมพ์มาขึ้นอันแรกเนี่ย
เออ เอาติบัตรต้องไก่นะบายาขับรถไก่
นี่มันขึ้นนี่อันแรกนี่น้องพอลอ
อยากได้สระน้ำด้วยอะ
มีค่ะ นี่พอนี่ขึ้นอันแรกเนี่ยพูลวิลล่ากลางนาแม่ริมเชียงใหม่นี่
ไหนไหนไหน อู้เหมาะอ่ะ
ลองพอเหรออุ้ยมีสระน้ำตัวเองอุ้ย
ใหญ่ขนาด ดูดีดูดี
ไหนพอเหรอ นี่โต๊ะสนุกก็มี เอาเลยเอาเลยนี่จ้าไปตองก่อนจอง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 
อุ้ยยาก
จองคิวเจ้า
อยากนอนพูลวิลล่าเก๋ๆไม่ต้องไปไหนไกลค่ะ เจียงใหม่ไกลนี่ก็มีเจ้า พูลวิลล่ากลางนาแม่ริมเชียงใหม่ บอกเลยว่าถูกใจสุดๆ เพราะว่าเขาเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวเงียบสงบมากๆ มีถึง ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ รองรับได้ถึง ยี่สิบ คนเลยเด้อ มีหมดทั้งห้องครัวอุปกรณ์ครบ ห้องคาราโอเกะคือได้ปลดปล่อยความเป็นศิลปินในตัวคุณ ใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย โต๊ะสนุกคือได้วัดความแม่นยำ และจุดที่ชอบที่สุดก็คือสระน้ำที่มีสไลเดอร์ส่วนตัว ม่วนจอยจนไม่อยากขึ้นจากสระเลย สำหรับอาหารถ้าทุกคนไม่อยากเตรียมมา ทางที่พักเขาก็มีบริการอาหารแบบ Delivery หมูกระทะให้ เริ่มต้นชุดละ สามร้อย บาท แต่เอาแบบว่าไม่อวยเป็นพูลวิลล่าที่ฟังก์ชันครบมาก จะพาครอบครัวมาแอ่วมาพักผ่อนก็ว่าจวนชาวออฟฟิศมาเอาติงเอาใจก็ได้หมด เพราะว่าเปิ่นมีตั้งสองหลังรองรับได้ถึง สามสิบห้า คน คนมาตึงหมู่บ้านก็ยังอยู่ได้ ตื่นเช้ามาที่พักเขาก็มีข้าวต้มบริการนะ แต่ต้องแจ้งที่พักไว้ก่อนเด้อพูลวิลล่ากลางนาแม่ริม เชียงใหม่เดินทางง่ายมากไม่ไกลจากตัวเมืองเลย แล้วก็มีคาเฟ่น่ารักน่ารักอยู่ใกล้แวะแอ่วได้เลย น้องรถม้าปัก จี พี เอส และค่าบริการที่พักไว้ในแคปชั่นแล้วเด้อ พูลวิลล่ากลางนา บรรยากาศดีพร้อมเสิร์ฟความสะดวกสบายและความสุขแบบเต็มที่ สำรองที่พักได้ช่องทางข้างล่างนี้เลย